คาแรน จักรพันธ์หยอดจังหวะเดียวเอ็นจิว่าเกี่ยวติดแล้วโอ้โหเน่งๆครับจังหวะแรกเป็นประตูเลยครับใช้เวลา4นาทีเท่านั้นครับจักรพันธ์วิ่งประคองอยู่ไปที่จักรพันธ์หยอดกลับมาลูกนี้ชาร์จจ่อๆ2โอกาสแล้วก็เปลี่ยนเป็น2ประตูได้เลยครับคิมชีมิน ลูกนี้ติดซะแล้วครับโดนแทงสวนขึ้นมา ไปที่คาราบูเอหยอดมาลูกนี้มือเดียวเอ้าโดนชาร์จคืนเหมือนกันนะครับทวินโอ้ยิงตีไข่แตกได้ทันทีครับบอลตกใส่เท้าพอดีเลย อ้าวบอลยาวขึ้นมาเอ็นจีว่าหลุดเดียวอีกแล้วเอ็นจีว่าเรียบร้อยครับ 3-1 โอ้โหวันนี้โอกาสเข้าทำนี่เก็บได้ 100% กันทั้งคู่ครับ คาราบูเอสวนเร็วลองจิวเผลอแป๊บเดียวกำลังจะหลุดเดียวครับลองจิวยิงจังหวะแรกเลยครับไล่มาเป็น 2-3 ครับสวยมาก เจสซี่คาแรนโยกแล้วก็ปาดเรียดมาไขว้ลูกนี้สวยงามครับ4-2ครับโดยทาน่าต้องหนีลองจิวทาน่าเข้าพื้นที่อันตรายแล้ว
โอ้โห
ทาน่ากลับมาไอจิวาวอลเล่สุดยอดครับแฮตทริกไปแล้วโอ้โหวันนี้แต่ละประตูสวยๆทั้งนั้นนะครับเคอร์แลนสะดุดนิดนึงยังไหวอยู่ไปที่ทาน่าหักลูกนี้บอลย้อยแล้วก็ไปอีกลูกครับ6-2จากคิมจิมิน
แล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีลุ้นแฮตทริก
ลากขึ้นมายาวๆ โอ้จ่ายทะลุมาสวยมากครับทวินเดียวเดียวติดเซฟซ้ำลูกนี้สกัดบอลเส้นซ้ำอีกทีหนึ่งเอาจนได้ครับสุดท้ายคนทำประตูเป็นริวซึงวูมงตั้งกลับมาลูกนี้เอาปล่อยบอลตกอันตรายครับ ดีดมาขาดจนได้ครับ
คือมองบอลจริงแต่ว่าเตะไม่โดนบอลเลยนะครับ
ใช่
นี่ครับ
อดิศักดิ์ถึงก่อน
ใช่ครับ จุดโทษโอ้ โห
คนสังหารคือสตีเวนลองจิลครับ ลองจิลซัดเร็วลูกเดียวโอ้โหเกือบเซฟได้นะครับมาบอลผ่านมือของกำพลเข้าไปจนได้ครับ ไหลกลับมาที่ทัศยะปั่นโด่งเข้ามาบ่งเน้นๆครับไปอีกแล้วครับ7-4นี่โอ้โหนี่ลงมาใหม่ๆครับก็ทำได้เลยครับเดยวแปร ให้มาตรงไปหน่อยนะครับแล้วก็